เอ้ยน้องสาวใช้แป้งโรยอยู่
จริงๆ แล้วหนูใช้
หมี หมี หมีน้อยเล่นรีรีข้าวสารแป้งที่ใช้มานานแต่รุ่นเจ้าคุณย่า
ให้หมีให้หมี
ทาหูทาคอทาหน้าทาแขนทาขา
ทากลางตลอดตัว
จิก จิก
จิกอะไรอะคะพี่
จิกกุแรที่ว่าริ้วดำทาไปซ้ำๆมันจะไม่หมองมัว
ให้หมีให้หมี
ข่าวจั๊วข่าวจับจนทั่วชูยกชูยั่วอย่างไม่ต้องอายใคร เออน้องสาวขอจิกุแรหน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะจักรแล้หนูขาวมีคะ
ผดผื่นกากเกลื่อนว่าคันเกาจนหายมันก็ประโคมเข้าไป อ้าว มีหายอ่ะ
ส้นเท้าแตกคุณย่าว่าแก้ได้ ตัวยาของไทยหายแน่จะงังงัง
นี่แหละฤทธานุภาพของหมี ยิ่งของแท้ของดี ต้อง
มีน้อยลิลิลิข้าวสาร
มีน้อยลิลิข้าวสาร
โปรดระวังของลอกเลียนแบบ ของแท้ของดีต้องมีหมีน้อย5ตัวเท่านั้น
ไม่ใช่